สวัสดีค่ะ วันนี้ทำดอกไม้สวยๆกันอีกแล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการนำขวดพลาสติกมาค่ะ คุณผู้ชมก็ใช้คัตเตอร์กรีด ตามที่ต้องการนะคะ ขนาดกระถางค่ะ เรียบร้อยเราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำ Oasis ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ Oasis เข้าไปเลย ได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำดอกกันนะคะ นำหลอดขนาด แปด มิลมาค่ะ ผ่าหลอด คุณผู้ชมก็คลายหลอดนะคะ ด้วยใบเลื่อยเหล็กค่ะ ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้แล้ว คุณผู้ชมก็ใช้ไม้บรรทัดวัด ความยาวที่ สาม เซนค่ะ สาม เซนพับครึ่ง แบบนี้นะคะ ตัดตามรูปนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้ สองกลีบนะคะ เห็นไหมเอ่ย Prapassorn ต้องการทั้งหมด ห้า อันค่ะ ได้ ห้า ชิ้นแล้วนะคะ ใส่กาวค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็รอไว้พักหนึ่งให้กาวแห้งค่ะ หัวกระชะหัวกระท้ายชนกันนะคะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย พักไว้ค่ะ ต่อไปนำหลอดสีเขียวมานะคะ ขนาด แปด มิลค่ะ ตัดตรงงอได้เอาตรงนี้ออกมาใช้ค่ะ ผ่าหลอด พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตวัดไปแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ พักไว้แล้วก็นำนี้มาใส่กาวค่ะ ก็นำที่เราทำขั้วมันมาเสียบไปเลยนะคะ แค่นี้เองเห็นไหมเอ่ย ตัดก้นออกไปนิดนึง พักไว้นะคะ ทำต้นมันนะคะ นำหลอดสีเขียวมาค่ะ ตัดที่ความยาวประมาณ สิบหก เซนนะคะ สิบหก เซน ตัดตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เอาไว้ปักลงใน โอเอซิส ค่ะ ตรงนี้ก็ตัดเป็น ก้านของดอก ชมก็คลายหลอดด้วยการใช้ปลายกรรไกรนะคะ รองด้วยสมุดค่ะ แบบนี้เนาะ ได้ต้นแล้วเห็นไหมคะ ก็นำปลายมันเสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองเราก็ได้ดอกไม้สวยๆแล้วเห็นไหมคะ พักไว้ค่ะ ต่อไป นำหลอดที่เหลือมานะคะ จากการทำขั้วดอก ตัดเป็นใบค่ะ เหลือไว้ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ เอาไว้ปักไปในโอเอซิส คลายหลอดค่ะ ด้วยปลายกรรไกรเหมือนเดิมนะคะ ในแบบนี้เนาะ มันงอๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วได้แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาประกอบเข้ากับ กระถางกันเลยนะคะ กระถางที่เราทำไว้ ปักลงไปเลยค่ะ แบบนี้ ใบเราจะผสมสีอ่อนมั่งเขียวเข้มบ้างก็ได้นะคะ ปักตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนอันนี้เราจะปักด้านรอบแบบนี้ รอบไปเลยนะคะ ได้แบบนี้เนาะ คุณผู้ชมก็ปักไปเรื่อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แบบนี้เนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ